สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ไอ Red Eye นะ เป็น deck Blue Eye นะครับ Blue Eye Bystial นะ แต่ว่ามือนี้ไม่มีใครขึ้นมือเลยนะ มีเป็น Imperm 2ใบครับ มีเป็นชีนิวนะ แล้วก็เป็น Black Meteor ครับ แล้วก็มีแอสซ l ซิงคอนนะ คู่นี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วก็มี Imperm อะไรพวกนี้ ก็ไต่ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับเป็นอีเคเซียนะ ช่วงนี้อีเคเซียฮิตมากๆนะ อาจจะเพราะว่า ไอ นาเดียมันยังเต็ม3อยู่นะ แต่เดี๋ยวมันจะโดน limit แล้วแหละ ตรงนี้ EKC จะ search ครับ เรามี Imperm 2ใบนะ มันใช้ได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้ไปเลย ใบไว้ก่อนครับ เผื่อโดนของหนักนะ เพราะมือเราไม่ค่อยดี ตรงนี้อีกฝ่ายเป็น Labyrinth ครับ ก็เป็น Labyrinth ที่ใส่พวก engine ที่เป็น punishment ขึ้นมานะ มันก็จะเก่งแหละ ตรงนี้เราใช้กับดักครับ แล้วก็ แม่ใหม่ครับสเปรย์ตรงนี้ไม่มีอะไรขัดขืนนะ นั่งดูยาวๆ resolve เลย ก็ใบได้นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ เซต2ครับ แล้วก็ผ่านเลยเข้าเธอครับ จัวเป็นลูกเลดไอครับ ลูกเลดไอก็ถือว่าดีใช้ได้นะ เพราะว่ามันลงผู้ชายแล้วก็ลิงก์เรียกพ่อมาพ่อสั่งสเปรย์คู่นี้มันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ ไอ้นี่6ใช่นี่ขึ้นเป็น8ได้เป็น ไอ้ Accel นะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลย ลงลูกเลดไอครับ แล้วก็ลิงก์ทิ้งตามสูตรนะ เป็นไซเกอร์ แล้วก็เอฟเฟกของลูกเลดไอครับ เอาพ่อมาขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของ แบ็คเมโทครับโบบลูอายนะ แล้วก็สเปรย์ไปครับ เพราะเดี๋ยวเราใช้พ่อเลไอนะ ชุบบูไอขึ้นมาครับ ช่วยกันตี เพราะว่าตัวนี้มัน 2009 ใช่ มันไม่มีใครตีพ้นครับ ต้องใช้บูไอนะ แล้วก็เอฟเฟกของ เลไอพ่อมาครับรีมูฟสเปรย์ แล้วก็กดเทครับชุบ เป็นบูไอขึ้นมา ตรงนี้ค่อนข้างน่าประหลาดใจนะว่าเขาไม่เปิดอะไรเลยนะ แปลกมากๆ ไปต่อครับ ไอซาวซิงคอนครับ เดี๋ยวเราทำเป็นบาลอนนะค้ำไว้ก่อน สเปรย์ แล้วก็ synchro ครับ ขึ้นบาลอนเลยนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเขาจะรอ chain อะไรก็ไม่น่าจะทันแล้ว เพราะว่าเรามีบาลอนละ1ใน gauge เดี๋ยวเรายิงสักใบครับ2ใบ อยากจะรู้ว่าคืออะไรนะ ก็กดเทคเลยยิง ได้เป็น skill drain นะ อันนี้แปลกยิ่งแปลกมากๆนะว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดตั้งแต่แรก อาจจะสงสารเรื่องเป็นบูอายหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตรงนี้ได้เปรียบมากๆแล้วครับ ยิงปุ๊บเขาเปิดเป็น skill drain ครับ skill drain จะ active ครับ เรามีบาลอนนะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับ ในเกมเลย อ่ะยอมเลยนะ ไม่แน่ใจนะ อาจจะพับจอไปเล่นอย่างอื่นหรือเปล่าเลยลืมเปิด แต่นี่ก็ถือว่าเป็น ความผิดพลาดของเขานะ ไม่เกี่ยวกับเรา ก็อันนี้เป็นตาแรกนะครับ ก็สั้นๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูดีได้ฝั่งข้ามนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นรีเด็คของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Labyrinth ตามปกติแหละมั้ง แต่ว่ามีนี่ด้วยนะ เป็นแบบไม่ได้เจอหน้ากันนาน แล้วก็เป็น skill drain ด้วยนะ ก็ใส่กับใบเดียวแหละ เพราะว่ามัน ก็ยังเล่นได้อยู่ละมั้ง ก็ดู main deck ครับ ใบแรกเป็นนาฬิกานะ แม็กซี่3ครับ เตาผิง อุระละ art ใหม่ด้วยนะ ร่ำรวยน่าดูพวกนี้ แล้วก็เป็นเชิงเทียน2ใบครับ EKC อ่ะ น้องแดง น้องเขียว แล้วก็เป็นเซตนี่เกลโดกับมูโดล่า แม่เก่าครับ แม่ใหม่ 3 เลยนะ เยอะมากๆ แล้วก็เป็นนิบิลูครับ นาเดียใส่ 2 ใบนะ อาจจะเตรียมพร้อมแบลิกหน้า แล้วก็มีฟิลครับ Dimension Barrier Imperm 3 ใบ Punishment 2 ใบ Welcome 1 ครับ แล้วก็อันนี้เป็น Terror Overload ใบนี้ก็ถ้าเกิดจังหวะดีๆก็เก่งเหมือนกันนะ แล้วก็ดารุมาครับ Big Welcome แล้วก็ Transaction Rollback แล้วก็เป็น Skill Day นะ เอ็กตาก็เป็นพวกตัว e เลขานะ คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูไตสองต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับ ตานี้ก็เดี๋ยวเริ่มก่อนบ้างนะ มือแรกนี่ค่อนข้างใช้ได้นะ เพราะว่าเรามีไอ้นี่ใช่ตาไลครับ ไอ้นี่ ทิ้งมือ search ดาวเท่ากันได้ครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ดีตรงไม่มี8นะ ถ้ามี8สักคนนะน่าจะเล่นได้แบบลื่นๆเลย แต่ว่ามี6ก็พอใช้ได้ครับ ทิ้งบาดเด็ก search เป็นแมกนามัสมาเงี้ย แล้วก็ end phase search ต่อพอได้อยู่นะ แล้วก็ข้อเลไอครับรีมูฟโดดชุบได้นะ แล้วก็มีรีเกนครับรีเกนก็เอาไว้ยัดแล้วก็จั่วได้ แล้วก็เป็นอีเปอร์ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มก่อนเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ก็ปักรีเกนไปก่อนนะ พอมันขึ้นมาแล้วนะ ก็ใช้ไป แล้วก็ลงเป็นตัว4ดาวครับกดเทคเลย ทิ้งมือครับ ทิ้งเป็นบัตรเด็กนะ6ดาวครับ ทิ้ง6 search 6เป็นแมกนามัสขึ้นมา แล้วก็เฟกแมกนามัสครับรีมูฟบัตรเด็กทิ้งไปเลยนะ เพราะเดี๋ยวรีเกนจะเอากับเด็กแล้วก็จั่วหนึ่งหาคนมาช่วย ถ้าจั่วเป็น tuner อาจจะเก่งนะ จั่วครับ แล้วก็เป็น ไอ้นี่ครับ ตรงเนี้ยกดผิดนะ จริงๆอ่ะเราควรจะ search chain 1ใช่แล้วก็จั่ว chain 2นะ ตรงนี้กดผิดนิดหน่อยครับ ก็เลยโอ search เลย ก็เลยตรงนี้จะได้จั่วแทนนะ ก็พอได้มั้ง ก็จั่วมันได้ของเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิด search อ่ะมันจะได้ของ end phase เฮ้ยเดี๋ยวเราไปต่อเลย ก็ตรงนี้เกต search ก็ช่างมันนะ เดี๋ยวลุ้นจั่วเอา resolve เลย ตรงนี้เกตไป แล้วก็รีเกครับจั่วหนึ่ง ยัดจั่ว อ่ะจั่วเป็นแอสซาครับแอสซาเก่งมากๆนะแอสซาสเปรย์ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นบาลอนหรือว่าเป็นคนอื่นที่เป็น10ดาวได้ครับ ตามเรื่องตำราของเรานะ ก็เดี๋ยวไปต่อเลย จั่วแอสซามาครับจั่วมาก็ใช้เลยนะสเปรย์ ยิง700แล้วก็ synchro ต่อ เป็น Accel นะ เพราะว่ามันไม่มี8จ้ะก็ต้องขึ้น6ก่อน แล้วก็ Accel ครับ ชุบ2ดาว synchro ต่อเลย ยืนคนเดียวเงาๆนะ ก็เป็นบาลอนไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่มีใครที่ลงมาช่วยเลย เฮ้ยไปต่อครับ เอฟเฟกของพ่อเลไอนะ รีมูฟไอนี่ออกไปเลย แล้วก็โกเทครับ ชุบ เป็นแมกนามัสขึ้นมา แล้วก็ ลิงก์ต่อนะ ออกเป็นไข่ครับ ไข่ก็ แล้วก็มีเปิดด้วย ตรงนี้เราจะมี3ขัดนะ เราจะมีไข่ชาที่ว่าทีบิวตัวเอง แล้วก็ดีการ์ดฝั่งข้าม แล้วก็บาลอนครับ1 negate แล้วก็มีอีเปอร์ negate ด้วย แล้วถ้าเขาตุกติกลงมอนมาปุ๊บใช่รีเกนก็จะชุบมอน1ตัวอะไรอย่างนี้ ก็จะพอสู้ได้บ้าง ตัวที่ฝั่งข้ามใช้เป็นสุสานคนโง่ครับอันนี้เรามี negate ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ส่งผลอะไรกับเรานะเราให้เขาเล่นไปก่อนก็ได้เอาไว้ negate ใบที่แบบมันส่งผลกับบอร์ดเราก็พอ เป็น Branded นะครับไม่ค่อยได้เจอเดี๋ยวนี้เป็นทาจิดี้ครับทาจิดี้จะได้ search ใช่ไหม ดูซิ ถ้าการไม่ส่งลงหลุม search ครับเดอะ search เดสเปีย ขึ้นมาครับเป็นอารูเบอร์ อารูเบอร์นี่ทีนี้นะค่อนข้างสบายครับเพราะว่า เรามีทั้งบาลอนใช่แล้วก็มีเป็นอีเปอร์ด้วยตรงนี้จะค่อนข้างสบายได้เปรียบ ตัวนี้เขาลงเป็นอารูเบอร์ครับ แล้วก็กด text regain นะแบบข้ามลงมาครับตัวนี้ก็แก้เขินเมื่อกี้ครับก็ชุบแมกนามัสขึ้นมานะแมกนามัสได้กด text search ต่อได้ แล้วก็ตรงนี้ครับเรามีบาลอนใช่ป่ะแต่ว่าไอ้เนี่ยครับปกติถ้าเกิดเรามีใบที่ขัดได้เราจะรอขัดตรง แบฟิวชั่นใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับเขาชอบแบบว่าถ้าเขาถือแบฟิวชั่นอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขา search ไป Branded Lost มาจะลำบากนะเพราะเราจะ negate ไม่ได้เพราะงั้นก็ตัดตรงนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะไงอย่างน้อยเราใช้อิมเปอร์ไปแล้วครับเรายังเหลือบาลอนอีกหนึ่งทีแล้วก็ยังเหลือดีด้วยน่าจะพอสู้ได้นะ บายครับ ตัวนี้เขาชี้นิ้วครับก็ชี้เป็นแมกนามัสทิ้งไปเลยนะก็จากการที่กดผิดเป็นไม่ search นะจะเริ่มขาดทุนลดขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวนี้จะไม่ได้เลยนะ ยังดีที่ เอฟเฟกของรีเกครับเห็นการ์ดโดนรีมูฟนะมันจะเอากับเข้า deck ชาแล้วก็จั่วหนึ่งเอาให้แบบ อย่างน้อยแมกนามัสมันจะได้ยังอยู่ใน deck ครับเอาไว้ search เล่นต่อได้นะ รีเกไม่ได้ชุบครับแล้วก็อารูเบอร์โดนใบ เสร็จปุ๊บก็รีเกครับโดนรีมูฟนะยัด1จั่ว1ยัดเลยแล้วก็จั่วเป็นบาดเดย์ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะอย่างน้อยมันสเปรย์ลง turn ฝั่งข้ามได้ ฝั่งข้ามใช้เป็นแบรนด์โอเพนนิ่งครับก็มีบาลอนนะอย่างที่บอกครับอันนี้คิดว่าเขาน่าจะเริ่มใช้แบบเละๆเทๆละกะว่าจะล่อแหละแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจครับเพราะว่ามันไม่ส่งผลอะไรกับบอร์ดแล้วนะปล่อยไปเลยยาวๆ ถ้าไปเป็นเคมครับเคมก็ไม่มีอะไรป่ะลงปุ๊บโม่เอาบัสก็ไม่ต้องสนใจครับก็ปล่อยเขาเล่นไปเรื่อยๆโม่เป็น Retribution ครับตรงนี้เขายังไม่มีแบนฟิวชั่นนะก็เก็บก็ไม่น่าสำคัญอะไร เก็บเป็น Opening ขึ้นมือครับก็ อย่างที่บอกครับยังไม่ส่งผลอะไรกับเรานะ ตรงนี้เป็น Super Fusion ครับใบนี้ส่งผลกับบอร์ดเราแล้วแต่ว่า negate ไม่ได้นะเพราะมันเป็นแบบ speed ที่สูงกว่ามันห้าม chain แหละ แต่ว่าตรงนี้ครับบาลอนเป็นธาตุลมใช่ธาตุลม เขาไม่มีพวกใครสักคนที่แบบรวมกับธาตุลมได้ครับเพราะงั้นจะต้องรวมคู่นี้นะออกมาเป็นตัวไกลๆ ออกคู่นี้ครับเป็นเคมกับ ไผ่ครับออกเป็น มัดดากอนครับตัวนี้ไม่มีความหมายนะเพราะว่าคู่นี้มาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าบาลอนเราเก่งกว่าเยอะ เรียบร้อยครับ ก็อาจจะเพราะมือเขาไม่ค่อยดีด้วยแหละ แล้วว่าเราทำบอร์ดมา negate เยอะนะ ของขัดเยอะแยะประมาณหนึ่งเลย ก็ทำให้พอสู้ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Branded เมื่อกี้นะ ก็เป็น Branded ที่เขาน่าจะเล่นๆกันตอนนี้แหละ ก็มีของตรงนี้นั่นนะ ครบๆเลย ใบแรกครับเป็นทาจิดี้นะ แม็กซี่ อุลาระครับ เอาบัตนะ3ใบนะ ค่อนข้างเยอะแปลกๆอารูเบอร์2ครับ แล้วก็เป็นนก แล้วก็คิด คาทิเซีย เคม แล้วก็เป็นพวกเซตบิสเซลครับ แมกนามัส โตโม ลุยเวอร์ไม่ได้ใส่บัตรเด็กนะ แล้วก็เป็นอัลเบียน ลูบิเลียน นิบิลูครับใส่2ใบเลยนะ แล้วก็เป็นฮาร์ปี้ครับสุสานคนโง่ หีบท้องด้วย แล้วก็ฟิวชั่นดิพอยเมนต์ แบนฟิวชั่นเนี่ยแบนเดดรอครับคู่นี้ ถ้าเกิดแบบเขาถืออยู่เมื่อกี้ถ้าเราไม่ negate แล้วเราปล่อยไปอาจจะลำบากได้ ซูเปอร์ฟิวชั่น2ใบ ชีดิวครับ2ใบชี้ดาบ1แล้วก็แบบพี่นิ่งครับใบเดียวไฮสปิริต ใบเลสแล้วก็รีทิบิวชั่น2ใบนะกะวนใช้คุ้มๆเลย แล้วก็เป็นแบนเดดบีครับ ไม่มีรีเกนนะก็น่าจะเป็น list ของเขาแหละอาจจะไม่ได้ใส่นะเพราะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเอ็กซ์เตอร์ครับอันนี้ก็เป็นไอมาดากอนเมื่อกี้นะ แล้วก็เป็นการูด้า อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะจริงๆมันน่าจะฟิวชั่นอัลบารอนออกได้หรือเปล่าเมื่อกี้ ตัวนี้เป็นพีเดแพนนะแล้วก็เป็นวอลเลโรด ไอ้นี่ตัวมังกรเหล็ก อัลเบียน แล้วก็เป็นมิลเลอร์เจด เนี่ยเขาน่าจะฟิวชั่นคู่นี้ได้หรือเปล่าเมื่อกี้ อัลบัตอ๋ออาจจะไม่มีอัลบัตนะก็เลยออกไปพวกนี้ไม่ได้ ลูบิเลียครับแล้วก็เป็นอัลบ้า มังกรคาทิเซียครับแล้วก็เป็นไอ้นี่มังกรของอัลบัตมังกรขาวครับแล้วก็เป็นพีเดแพนนะเอาไว้โม่นะโม่ไบฟิวชั่น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Branded นะก็เดี๋ยวไปดูไตสามต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่3นะครับก็เป็นตาส่งท้ายสำหรับ deck บลูอายนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเปิด เป็นคลิปเปิดแพ็คใหม่ที่เข้าใช่ไหมล่ะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเล่น deck ใหม่นะก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นเลดเดมอนหรือว่าจะเป็น deck ของแพ็คใหม่ครับต้องดูก่อนนะว่าเปิดแพ็คใหม่ได้ของประมาณนึงป่ะถ้าเกิดของครบก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะมากขึ้นนะตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับมือแรกเรามีแม็กซี่นะ มีเป็นไอซาวซิงคอนมีเป็นบิสซอลครับบาดเด็กนะแล้วก็เป็นเจ็ตครับเจ็ตขึ้นมือเก่งนะยิ่งขึ้นคู่กับกีตาร์นี่ยิ่งเก่งเลยเพราะว่าเจ็ตโอกาสลงจะเยอะมากๆตัวนี้ก็หวังอย่างเดียวครับหวังแค่ว่าขอให้แม็กซี่ resolve นะเราจะไปต่อง่ายๆตรงนี้ ฝั่งข้ามเริ่มก่อนเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับเป็น Noble Knight นะ Noble Arm ครับพวกนี้เทคยาวมากๆนะเหมือนจะจ่าย life point 1,200ป่ะแล้วก็ search พวกเวทสวมใส่ขึ้นมือ โอเคครับ จ่ายแล้ว search ครับดูรันดาวครับใบนี้เคยเล่นนะปักปุ๊บใช่แล้วก็กด text search นักรบไฟขึ้นมือใช่แล้วก็ search เสร็จปุ๊บทำลายใบนี้ทิ้งอะไรประมาณนี้ เราเป็น โรแลนครับโรแลนแล้วก็ปักดูรันดาวนะกดเทคดูรันดาวทำลายตัวเองแล้วก็ search Search เป็นอันนี้คือใครคนจีนใช่มั้ง ไอ้นี่เหมือนว่าถ้าเกิดมี เวทสวมใส่อยู่สนามครับมันจะสเปรย์ได้นะแต่ว่าอันนี้ทำลายตัวเองก็ยังโดดไม่ได้นะ ไอ้พอโดดไม่ได้ปุ๊บเราถือแบ็กซีรอไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปโยนตอนที่เขาสเปรย์นะเพราะเกิดเราโยนไปก่อนปุ๊บเนี่ยแล้วเขาหยุดเลยเงี้ยเราก็จะขาดทุนนิดนึงนะ ตรงนี้ตัวใหญ่ครับ Phoenix Gear Fiend คนที่เก่งมากๆนะกับ deck อันนี้เลยมันบอกว่า สามารถรีมูฟเวทสวมใส่หนึ่งใบสเปรย์ได้ใช่แล้วก็ ถ้าเกิดมันตีอ่ะตีใส่ใครเงี้ยถ้าการไม่ประกาศโจมตีสามารถชี้มอนหงายฝั่งข้ามหนึ่งใบเอามาเสียบได้เลยนะเสียบที่หลังมันอ่ะแล้วก็ turn ละครั้งถ้าเกิดฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์มอนครับสามารถ ถอด ส่งพวกเวทที่เสียบหลังมันอยู่พวกเวทสวมใส่ที่เสียบอยู่ก็คือตัวที่ มอนฝั่งข้ามที่เอามาเสียบเมื่อกี้ก็ส่งได้นะส่งเสร็จปุ๊บ negate ทำลายนะก็คือเป็นตัว negate เอฟเฟกต์มอนแหละ ก็ลงเลย ลงง่ายด้วยนะ ตัวนี้เขามีเทคสเปรย์ครับเรามีแม็กซี่ครับทีนี้ก็รู้เอาว่าสำเร็จหรือเปล่า resolve ครับอ่ะสำเร็จครับแม็กซี่สำเร็จทีนี้สบายแล้วนะ เราปุ๊บ จั่วเป็นบูอายขึ้นมานะก็ พอได้มั้งแต่ถ้าเกิดจั่วอีกตัวขึ้นมากีตาร์จะเน่าเลยนะ ตัวนี้เขาใช้เป็นดาบคู่ครับไอ้ทำอะไรได้นะ ถ้าการไปนี้ใส่ให้มอนอยู่ใช่ จะไม่สามารถโจมตีได้แล้วมันเก่งยังไงอ่ะอ๋อนอกจากตัวที่ใส่อยู่ แล้วก็ตีได้2ครั้งใน Battle Phase โอ้อาจจะเก่งกันเนาะ3,500ก็แรงนะ แล้วก็ถ้าเกิดการไปนี้ถูกส่งลงหลุมครับในขาที่มันเสียบอยู่ใช่ไหมล่ะก็คือถ้าเกิดมอนตัวนี้ถูกลงหลุมปุ๊บใบที่ตกตามจะได้อะไรนะ จะได้ชี้บอสหงายหนึ่งตัวทำลายทิ้งโอ้อาจจะใช้ได้นะ ตัวนี้ ใช้ต่อเลยอันนี้อะไรก็ไม่รู้ protect ยาวมากนะ เทียบต่อครับตรงนี้เขาผ่านเลยนะเพราะว่าเขาติดแม็กซี่เราใช่เพราะปกติ deck Noble Knight เป็น deck ลำถ้าเกิดเราใช้แม็กซี่สำเร็จเนี่ยเราก็สบายละ ตรงนี้เขาจะมีหนึ่ง negate นะเพราะเอฟเฟกมัน once per turn ครับแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเหลือละตัวนี้เดี๋ยวเราดูจั่ว6ก่อน เข้า turn ครับ จั่วเลย จั่วเป็นลูกเลไอครับมือนี้โคตรเก่งนะโคตรขี้โมครับแล้วมือเขาเหลือหมดแล้วด้วยถ้าเกิดไม่มีของขัดที่รุนแรงครับแต่น่าจะจบได้เลยนะได้เลยบลูอายด้วย เฮ้ยเปิดใบแรกครับเผื่อใบนี้เป็นอูราลานะถ้าเกิดโดนขัดตรงนี้ปุ๊บเราจะยังเล่นต่อได้นะเพราะเรามี ลูกเลดไอ กีตาร์ครับ ทิ้งบลูอายเลย search 2คนขึ้นมาที่เหลือ เป็นบลูอายธรรมดากับ Blue Eye Alternative ไอ้บลูอายขึ้นครบแก๊งนะ เอฟเฟกของ Alternative ครับโชว์สเปรย์ แล้วก็กดเทคเลยครับยิงครับเพื่อบังคับให้เขาใช้เอฟเฟกของ Phoenix Gear Fiend สั่ง negate และทำลาย Alternative นะ จะโดนยิงครับยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วนะก็ ส่งเวทสมใส่ครับลงหลุม negate ทำลายได้ resolve เลย เสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกของเจ็ตครับถ้ามี Blue Eye White Dragon อยู่ในหลุมครับ ก็มีการ์ดถูกทำลายใช่สั่งสเปรย์ได้ โดนเลย ตรงนี้เล่นต่อครับลงเป็นลูกเลดอายนะ ลิงทิ้งตามสูตร เป็นไซเกอร์ดากอน แล้วก็เอฟเฟกลูกเลดอายครับ search พ่อมาขึ้นมือเหมือนเดิม แล้วก็รีมูฟไซเกอร์ครับลงพ่อไปเลย แล้วก็บัตรเดย์ครับลงไปช่วยกันตีนะ รีมูฟเลย แล้วก็เอฟเฟกของแอซาครับสเปรย์ เสร็จปุ๊บ synchro ต่อครับเป็น Accel แล้วก็ Accel ครับชุบ เสร็จปุ๊บ synchro ต่อครับเป็นบารอนนะ กันพลาดเผื่อเราตีปุ๊บแล้วเขามีอะไรกระตุกกระดิกขึ้นมาเงี้ยเราจะได้ใช้บารอนในเกตได้ เฮ้ยไปต่อครับเอฟเฟกของพ่อเลไอครับสเปรย์มังกร เป็นบูไอนะปิดสวยๆตัวเอฟเฟกของบารอนครับยิงทิ้งหนึ่งตัวนะเรายิงคนนี้ทิ้งครับเพราะเดี๋ยวไอ ฟินิกเกฟีเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เจ็ตนะตีและดีดเอา ไปเถอะครับ ก็เจตีนะเพราะว่าไอเวทไปนี้บอกว่าถ้าเกิดตัวที่เสียบอยู่อ่ะถูกส่งลงหลุมแล้วมันส่งลงหลุมตามอ่ะเขาจะยิงใบหนึ่งนะเพราะงั้นเราใช้เป็น เจ็ตครับตีดีดนะเขาจะไม่ได้เลยเลยครับ ก็เจ็ตตีดีขึ้นมือ เสร็จปุ๊บก็ไปต่อครับไล่ damage นะเป็นเลนไอครับ28แล้วก็บารอน แล้วก็ปิดด้วยบูอายนะเบิร์สตีม โคตรเท่ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังดีนะที่แบบได้เล่น Blue Eye เอฟเฟกสวยๆ งามๆส่งท้าย Blue Eye นะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น redeck ของ deck Noble Knight เมื่อกี้นะมีตัวแปลกๆหลายตัวเหมือนกันนะไอ้นี่ก็ ไม่แน่ใจเลยนะว่าเล่นยังไง เพราะว่าที่เคยเล่นก็เล่นแบบเป็นท่าลำนะนี่มันเหมือนไม่ได้มีท่าลำอะไรมากมายหรือเปล่า ก็ดูเป็น deck ครับใบแรกนะเป็นโรแลนด์3ใบเลย แล้วก็อันนี้เป็น โหชื่ออ่านยากอีกแล้ว3ครบ3ใบ Fortress Warrior ทำอะไรได้เนี่ย ไม่โดน Battle Damage ถ้าเกิดการเป็นไม่ถูกทำลายด้วย Battle ไม่รู้ว่าเก่งยังไงนะ มีเป็นจังซิคอนด้วย3ใบครับแล้วก็เป็นไอเชเวเลียตัวนี้เมื่อก่อนเก่งมากๆนะเพราะว่า1,900ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วแหละ แล้วก็ไอทำอะไรได้เนี่ยมอนดูอันป่ะเป็นพวกดูอันนะจะช้านิดนึงโอลิเวอร์ครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไอ้นี่ครับตัวโดดเมื่อกี้ที่เขา search มานะแล้วก็เป็นฟินิเกฟิส search นรกครับอันนี้เป็นเวอร์เลกาซี่ชุบมอนใช่ชุบมอนลงในช่องที่ลิงก์อยู่ครับ ไอ้กระชี้ลงล่างนะชุบได้ทีหนึ่ง แล้วก็พวกดาบเก่าๆครับ ก็เพิ่มพลังตรงนี้นั่นนะ เป็นดาบเยอะแยะมากมายแล้วก็ดูรันเดลครับ search แล้วก็เป็นไอ้นี่ตี2ที ไอ้นี่ก็ใบเมื่อกี้ที่เขาใช้มานะแล้วก็เป็นฟิลครับฟิลก็จ่าย1,200 search โอเวพวกนี้ไม่ค่อยเห็นเลยฮะ กับดัก ไม่รู้ว่าเก่งยังไงนะเอ็กต้าก็ ค่อนข้างแปลกหูแปลกตานะไม่ค่อยได้เห็นคนเล่น deck นี้เท่าไหร่คนเดิมๆคนเล่น deck นี้ก็หายากอยู่แล้วนะแล้วยิ่งมาเจอ list แปลกๆก็ยิ่งแบบแปลกๆเข้าไปใหญ่เลย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเล่นประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck บลูอายนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ